กองทุนหมู่บ้าน กองทุนเพื่อทุกคนทุกบ้าน กองทุนหมู่บ้าน สร้างเสริมส่งต่อเพื่ออนาคต
สวัสดีครับ ผมนายยมนาวัฒนพันธ์ ครับเป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้านบ้านไส้งามหมู่6ตำบลตาดทอง อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีนะครับที่ไปที่มาของปลาส้มกองทุนหมู่บ้านบ้านไส้งามนะครับเนื่องจากว่ามีลำน้ำเปล่าอยู่ท้ายบ้านไหลผ่านบ้านไปไหลมาจากหนองหานไปสู่เขื่อน ลำเปล่านะครับชาวบ้านก็มีการจับปลาในช่วงฤดูฝนนะครับซึ่งปลาก็เอามาขึ้นมาขายภายในชุมชนนี่แหละนะครับ ผมก็เลยมองเห็นความสำคัญ เอามาแปรรูปขายสิบ่ดีบ่ก็เลยคิดไปนะครับก็เลยมาแปรรูป มาเฮ็ดปลาส้มนะครับมาเฮ็ดปลาส้มขึ้นมาโดยเฮ็ดกับครอบครัวนี่ละที่แรกนะครับแรกๆเฮ็ดกับครอบครัวพอเห็นว่ามีรายได้ดีนะครับมีรายได้ดีก็คือปลาเฮาซื้อมากิโลละ40-60 บาทแล้วแต่รุ่นน้อยรุ่นใหญ่นะครับแล้วก็มาแปรรูปแล้วมันขายได้กำไรนะครับขายโลละ120 บาท พอมีกำไรเกิดขึ้นสมาชิกชวนเฮ็ดกลุ่มแล้วก็มีการประชุมกันนะครับผู้ใดอยากเข้าร่วม ในกลุ่มแปรรูปปลา ก็เข้าร่วมนะครับก็คือเฮาก็เลยต่อยอดขึ้นมาอีกนะครับพอปลาส้มสำเร็จแล้วก็เลยมีการต่อยอดไป เบิ่งงานศึกษาดูงาน อยู่ทางสามหมอ มันก็มีการเฮ็ดปลาแดดเดียวและปลาส้มไข่ปลาแล้วก็มีปลาสายเดียว นะครับ เพื่อเป็นการต่อยอดขึ้นมาเพราะว่าเป็นกลุ่มแล้วมันก็สิเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มขึ้นมาอีกนะครับ สมาชิกในกลุ่มมีอยู่12คนนะครับปัจจุบันนะครับแล้วก็ ซึ่ง12คนนี่ก็บางเดือนก็สิบ่มาเฮ็ดงานหมดทุกคนแล้วแต่ภารกิจนะครับบางคนก็สิไปปลูกมันปลูกอ้อยก็ หลักๆแล้วก็สิอยู่แต่ละเดือนก็อยู่ประมาณ8 ถึง 10 คนที่สิมาร่วมเฮ็ดงานในกลุ่มนะครับ ซึ่งรายได้ต่อเดือนก็อยู่ที่ 40,000 ถึง 70,000 นะครับถ้าก็สิมีการปันผล ให้กำไรให้เฉพาะผู้ที่มาเฮ็ดงานนะครับในเดือนนั้นนะครับก็ปันไปตามส่วนของกำไร บางเดือนก็ 40,000 แล้วแต่สถานการณ์บางเดือนก็ 50,000 60,000 70,000 อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วแต่สถานการณ์แต่ละฤดูกาลนะครับแล้วแต่ฤดูกาลถ้า ฤดูกาลหน้าแล้งมันสิขายดีนะครับเนื่องจากว่าคนบ่ได้ไปหาปูหาปลาในแม่น้ำลำปาวมากินนะครับเฮาก็ ปลาก็บ่มีเฮาก็ต้องสั่งทางอื่นมาเพิ่มเนื่องจากผู้อุปโภคนี่มันหลายเฮาก็ต้องสั่งปลาทางชลบุรีมา เสริมแต่ว่าหน้าฝนเฮาสิใส่ปลาอยู่ในลำปาวของเฮานะครับช่วงนี้ก็คือก็ขายได้อยู่ตลอดนะบ่ว่าสิเป็นในคนในชุมชนหรือว่าทางออนไลน์นะครับส่งเคอรี่แน่แล้วก็ส่งทางออเดอร์ที่สั่งมาหลายๆกิโล นะครับเป็น 30-40 โลจังซี่เฮาก็ต้องส่งนะครับต้องส่งไปทางเคอรี่เพื่อมันสิเร็ว สำหรับปลาของเฮาในการผลิตก็สิอยู่ได้ เฮาสิเริ่มผลิต ก็สิประมาณ3มื้อนะครับ3มื้อนี่ก็คือจำหน่ายได้นะครับแล้วก็เฮาสิเก็บ การเก็บไว้ก็สิเก็บไว้ได้อยู่ประมาณ2อาทิตย์นะครับเก็บได้อยู่2อาทิตย์อันนี้คือการเก็บนะครับในขั้นตอนวิธีทำก่อนเฮาสิ เฮ็ดจังไดปลาเฮาสิได้เก็บไว้ได้โดนนะครับก็อยู่กับทางทีมงานถ้าคั่วแถเกล็ดแล้วก็ต้องเอาเหงือกออกให้หมดนะครับล้างน้ำให้สะอาด 2-3 น้ำ กว่าสิได้มา หมักแล้วก็มา เฮ็ดเป็นปลาส้มนะครับล้างน้ำอย่างน้อยก็คือ3น้ำ นะครับที่ขั้นตอนการผลิตนะครับผมก็สิให้ทางแม่ละไมนะครับเป็นผู้มาบรรยายตั้งแต่เริ่มแรกจนฮอดเป็นปลาส้มจนฮอดการจำหน่ายนะครับก็สิให้แม่ไม้มาเป็นผู้บรรยายในการวิธีขั้นตอนในการทำปลาส้มนะครับ
สวัสดีค่ะ แม่ละไมศิริสมพงษ์ค่ะ สิมาบอกขั้นตอนการทำปลาส้มค่ะคือเฮาได้ปลามาแล้วค่ะ ได้ปลามาแล้วเฮามา เอาขอดเจ็ดซะก่อนค่ะ ขอดเจ็ดปลาออกแล้วค่ะขอดเจ็ดปลาออกแล้วก็ไปล้างน้ำ ให้สะอาดค่ะ ล้าง3น้ำ4น้ำพุ่นละค่ะ บัดนี้ก็ เอามาคั่วปลาค่ะ เอามาแลท้องมันค่ะแล้วก็ เอา คั่วเหงือกมันออกค่ะ เอาใส่เอาหยังมันออกเบิดล้างออกเอาคั่วเหงือกมันออกแล้วก็บั้งพร้อมค่ะ บั้งทั้งสองข้างเลยค่ะ บั้งทั้งสองทางเลยแต่ละอันบั้งที่ให้มันไปสุดหางมันพุ่นละค่ะ บาดนี้ก็บั้งแล้วเรียบร้อยเฮาไปล้างค่ะ ล้างอีก3น้ำค่ะ ล้างพอล้างได้3น้ำแล้ว ทำความสะอาดแล้วเอามาใส่ภาชนะให้มันสะเด็ดน้ำก่อนค่ะ ใส่ภาชนะให้มันเสด็จน้ำแล้วบาดนี้เฮา เอามาลงไว้ซ้ำค่ะบาดนี้เอาเกลือ มาเทลงค่ะบาดนี้ตามขั้นตอนสิคั่นส้มเลยเด้ค่ะบาดนี้ เอาเกลือมาเทลงมาสิหมักไว้เด้ค่ะบาดนี้ ก็มาคั่นเอาเกลือคั่นคักๆซะแล้วก็เอา เข้าในหัวมันเข้าในเหงือกมันให้มันมีเกลือหลายๆค่ะเอา ท้องมันนี่ กบไว้เลยค่ะกบเกลือนั่นจนว่าแล้วเบิดพุ่นละค่ะคันมี9 โล 10 โลก็กบเพ็ดเบิด เอาไว้เลยค่ะแล้วก็ทำพิธีเอากบกันไว้ดีๆเลยค่ะ กบกันไว้ดีๆบ่ได้ใส่น้ำใส่หยังค่ะน้ำเกลือมันก็สิออกเอาเองค่ะ ได้คืนหนึ่งค่ะ ได้คืนหนึ่งแล้วบาดนี้ก็ จังมา ล้างค่ะมาล้างเกลือออกค่ะ ล้างเกลือก็ล้าง3น้ำ4น้ำคือกันค่ะล้างให้สะอาดสะอาดล้างน้ำเกลือมันเพราะว่าเฮาแช่น้ำเกลือมันเข้าดีแล้วเด้ค่ะ บาดนี้มาล้างน้ำเกลือออก ขั้นตอนมันก็บาดนี้สิได้คั่นเด้ค่ะบาดขั้นตอนคั่นเด้บาดนี้ค่ะล้างแล้ว เฮาก็นึ่งข้าวเหนียวค่ะนึ่งข้าวเหนียวที่เฮาเตรียมไว้น่ะนึ่งข้าวเหนียว10 กิโล ต่อข้าว3 โลค่ะ3 โลที่เฮามานึ่ง10 กิโล บาดนี้ก็ ใส่กระเทียมกิโลหนึ่งค่ะ10 กิโล แล้วก็ใส่น้ำตาลอีก3 ช้อนค่ะ แล้วก็ผงนัวแล้วแต่สิใส่ค่ะใส่พอดีแซ่บ บาดนี้ก็เฮาก็มาคั่นเข้ากันให้มันดีๆค่ะคั่นอยู่หั่นล่ะคั่นบักโดนคั่นเป็นชั่วโมงพุ่นล่ะค่ะ10 กิโลนี่ เพราะว่าคั่นกันเช้าไว้มันก็สิบ่เข้ากันดีมันก็สิเน่าค่ะ แล้วคั่นเป็นชั่วโมงพุ่นล่ะค่ะ คั่นแล้วดีเรียบร้อยแล้วบาดนี้เฮาก็เอาเข้ากับอัน กระเทียมที่เฮาคลุกไว้นะคะมายัดเข้าท้องมันค่ะยัดเข้าท้องปลานี่ ยัดเข้าสู่โตสู่โตแล้วค่ะยัดเข้าแล้วก็กำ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  ก็ไปวางไว้ภาชนะที่เฮาเตรียมไว้ สิเอาไว้ถ้าขายเนี่ยค่ะไว้ โถไว้ขวดเนี่ยค่ะเอาไว้เลยค่ะ ขั้นตอนเบิดเท่านี้ค่ะขายได้เลยค่ะ
สำหรับกองทุนหมู่บ้านใดนะครับที่สนใจ เลี้ยงปลาส้มนะครับผมยินดีให้คำแนะนำนะครับให้คำปรึกษาหรือสิโทรมา โทรมาได้เบอร์โทร 0860677095 ผมนายเยาวนาวัฒนพันธ์สมาชิกกองทุนหมู่บ้านไทรงามยินดีต้อนรับสมาชิกกองทุนทุกกองทุน ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สร้างเสริมส่งต่อเพื่ออนาคต